ท่านผู้นี้ผมก็เพิ่งรู้จักไม่นานเหมือนกันนะฮะ เป็นหนุ่มหล่อจากจังหวัดกรุงเทพนั่นเองนะครับ อ่า เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ผมอ่านแล้วทึ่งเลยครับ รับ ซื้อขายให้เช่าคอนโดครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ธรรมดานะครับ เขาบอกว่าเขาเปิดใจกับโปรเจกต์ของบริษัท เอ โฟร์ เอส และมาร่วมกิจกรรม ร่วมกิจการกับบริษัท เอ โฟร์ เอส ด้วย โปรเจกต์ที่ชื่อว่า Unlock the World ครับ คติประจำใจ จะไม่ทำเลยถ้าไม่รู้จริง อ่าและทุกสิ่งจะต้องเรียนรู้ก่อนถึงจะลงมือทำครับ เขาบอกว่าเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์เมื่อเดือนที่แล้ว นะครับสำหรับเดือนเดือนนี้เนี่ยเขาก็กำลังสร้างซุปเปอร์สตาร์และทวีคูณซุปเปอร์สตาร์ครับ หนุ่มคนนี้จะเป็นใครไม่ได้เลยครับ ก็คือ หนุ่มแบงค์หรือคุณกัมปนาท รุ่งโรจน์
โอเค สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม โอเคครับ สวัสดีพี่ๆชาว เอ โฟร์ เอส ทุกๆท่านนะครับ ผมเองแบงค์นะครับ กัมปนาท รุ่งโรจน์นะครับ หรือ ทุกๆท่านอาจจะเคยเจอกันบ้าง ไม่เคยเจอกันบ้างนะครับ ที่ออฟฟิศก็ ทักทายกันได้นะครับ วันนี้วันนี้ได้ได้หัวข้อในเรื่องของ Why I Join เอ โฟร์ เอส นะครับ ถึงเรื่องของธุรกิจนะครับของ เอ โฟร์ เอส ว่าทำไมผมเอง มีธุรกิจอยู่แล้ว แต่ทำไมถึงมาจอยใน เอ โฟร์ เอส นะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนก่อนสิ่งอื่นสิ่งใดเลยครับ ก็ขอขอบคุณผู้ให้การ เขาเรียกอะไรให้โอกาสดีๆในครั้งนี้นะฮะ เอส วี พี นะครับ โค้ชศักดิ์แล้วก็โค้ชมีสุข ก็ผมกับพี่มีสุขพี่เฮียศักดิ์ผมเรียกเฮียแล้วกันสั้นๆเนาะ พี่มีสุขและเฮียเนี่ยผมรู้จักกันมานานพอสมควรนะฮะประมาณแปดปีแปดปีได้เกือบเกือบเก้าปีแล้วปีนี้ปีแปดปีนะ Infinity นะพี่ๆเนาะก็ได้รับรู้ข่าวสารของทาง เอ โฟร์ เอส มาโดยตลอดครับ แต่ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เปิดใจไม่เปิดใจเลยไม่ไม่ไม่คิดจะเปิดใจเลยครับ เพราะว่าตัวผมเองก็มีหน้าที่ในการงานของผมอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตเล่าชีวประวัตินิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาเข้าเรื่องว่าเอ้ยทำไมผมถึงเปิดใจโอเค ก่อนหน้านี้นะฮะเนี่ยครั้งหนึ่งผมเคยเป็นครูเห็นไหมครับเห็นรูปไหมฮะก็อยู่กับเด็กๆฮะอยู่กับเด็กๆนักเรียนอยู่เป็นครูเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีฮะก็ก็ก็อยู่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ก็เรารู้สึกว่าการเป็นครูเนี่ยก็คือเป็นการให้นะเป็นการสอนคนในการได้รับบุญได้รับต่างๆมากๆมายเลยครับพี่ในห้าปีนั้นๆจนผม ประสบความสำเร็จสูงสุดของการเป็นครูก็คือขวามือล่างครับพี่ผมพาเด็กไปแข่งระดับประเทศแล้วผมได้แชมป์ กวาดถ้วยมาทั้งหมดห้าถ้วยเลยพี่ในในปีนั้นจากที่ผมโนเนมนะฮะทุกคนไม่รู้จักผมเลยในโรงเรียนนี้ผมทำให้ให้นักเรียนของผมเองอ่ะ ไปชิงแชมป์มาแล้วครับผมก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจ จนมาจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่เป็นครูเนี่ยเราก็ได้เงินเดือนพอประมาณนะสองหมื่นแต่สมัยนั้นนะพี่นะถ้าย้อนกลับไปประมาณสิบกว่าปีที่แล้วก็ก็ถือว่าเยอะแต่สำหรับผมเองผมมามองดูเองว่าเออเราไม่สามารถที่จะ ขยายตัวเองขยับขยายได้เราก็แค่มีรถคันหนึ่งแค่นั้นเราสามไม่สามารถซื้อบ้านหลังใหญ่ๆได้ไม่สามารถ เอ่อให้เงินพ่อแม่ที่มากขึ้นได้แต่ละเดือนผมให้อยู่แล้วแต่คือไม่สามารถให้มากได้ผมก็เลยได้โอกาสดีๆจากพี่คนหนึ่งที่ที่รู้จักกันบอกว่าเอ้ยแบงค์ตอนนี้พี่อะทำอยู่บริษัทหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนาะขายเป็นเซลล์ขายคอนโดเช่าคอนโดเองลองมาทำไหมผมก็บอกโอ้พี่คอนโดสามล้านห้าล้านมันจะทำได้เหรอผมทำไม่ได้หรอกพี่ผมจะขายไงผมสอนเด็กหน้าห้องอย่างเดียวเลยเด็กมาหาผมผมต้องไปง้อลูกค้าผมทำยังไงพี่พี่บอกพี่บอกว่าเฮ้ยเองพูดได้เองพูดเก่งเองน่าจะได้แหละเองลองดูผมก็ไม่ไปผมก็เป็นคนดื้อไม่ไปอยู่งั้นละจนแบบเขาส่งสลิปเงินเดือนมาแต่ละเดือนพี่โอ้โหห้าหมื่นแสนหนึ่งสองแสนผมรู้สึกเอาเว้ยไปก็ไปวะตอนนี้ครับเปิดบริษัทเป็นของตัวเองครับผมก็เปิดมาประมาณสี่ปีละก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเช่าขายคอนโดเนี่ยครับเป็นนายหน้าพูดง่ายๆเลยก็มีทีมประมาณสิบกว่าคนตอนนี้นะฮะก็ก็ก็ขยับขยายธุรกงธุรกิจพาน้องๆไปเที่ยวเลี้ยงปีใหม่ล่าสุดคริสต์มาสแบบนี้มาโดยตลอดครับซึ่งซึ่งคนที่เห็นการเติบโตของผมนะครับก็คือโค้ชมิสุกับเฮียเนาะผมเรียกผมเรียกพี่มิสุกับเฮียแล้วกันไม่ไม่โค้ชดูทางการไปนะพี่มิสุกับเฮียก็จะเห็นผมมาโดยตลอดแต่เป็นครูเป็นเซลล์เป็นเหมือน top sales นู่นนี่นั่นแกจะเห็นตลอดแกก็จะให้กำลังใจมาเม้นใน Facebook กับผมตลอดว่าเออน้องแบงค์เก่งมากนู่นนี่นั่นนะ เออแล้วก็จะปิดท้ายว่าเฮ้ยมาดูงานกับพี่ไหมอ่า <laughs> เป็นคำตลอดใช่ไหมก็แบบทิ้งท้ายเขาเรียกทิ้งท้ายเป็นเป็นเซลล์ขายเซลล์ด้วยกันพูดยังไง <laughs> ผมก็เลยบอกโอ้ยังอะพี่ผมไม่ว่างผมนู่นผมนี่ผมนั่น ผมไปเรื่อยผมผัดไปเรื่อย จนวันหนึ่ง วันหนึ่งครับพี่มีสุขกับกับกับโทรมาหาผมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแบงค์พี่แบบ talk serious ละเริ่มเริ่มพูดซีเรียสละเออแบบเออมีมีตอนเนี้ยบริษัทของพี่อ่ะ ก็มีมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะชื่อ Unlock the World นะก็คือแบบเอ่อมาร่วมเขาเรียกอะไรอ่ะไปขยายขยายตลาดที่แอฟริกา แบงค์ก็ถามว่าเออมันคืออะไรพี่ผมผมเป็นคนถามเขาเองว่ามันคืออะไรอ่าพี่เขาบอกว่าเออมันคือเอ่อมีสินค้าตัวหนึ่งชื่อ โฟร์ทรี สามารถขยายไปที่แอฟริกาแล้วตอนนี้ประมาณสองปีมีไนจีเรียแล้วมีไอวอรี่โคสต์แล้วกำลังจะเปิดแคเมรูนผมบอกเฮ้ยจริงเหรอพี่ผมก็เลยหาข้อมูลด้วยความที่ผมดื้อเหมือนเดิมผมไปหาข้อมูลว่าเออตลาดของแอฟริกามันเป็นแบบไหนมันเป็นแบบไหนยังไงบ้างปรากฏว่าคนแอฟริกามี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านคนพี่มันเยอะมากกับของเราของเอเชียเนาะถ้าเอเชียคือโอเคถ้าเป็นทั้งเอเชียคืออันดับหนึ่งแต่ แอฟริกาคืออันดับสองนะพี่ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศต่อประเทศไนจีเรียเขามีเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสามร้อยกว่าล้านคนของเราเจ็ดสิบล้านคนผมคูณไปก็คือสามเท่าของเราเนอะประมาณนั้นนะพี่นะผมก็เลย ทำการสปอนเซอร์ตัวเองเลยนี่ตอนนั้นที่พี่มีสุขทักหาผมจะหน้าอย่างนี้เลยแหละแบงค์มาไหมนู่นนี่นั่นไหมมาดูไหม สุดท้ายแล้วเป็นไงว้าวน้องแบงค์ <laughs> ป้าน้องแบงค์รับนัดเราแล้วนี่ <laughs> หน้าอย่างนี้เลยโอ้ว้าวนะครับผมก็เลยสปอนเซอร์ตัวเองบอกพี่มีสุขอ่ะโอเคผมพร้อมแล้ว วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนวันเสาร์ผมว่างอ่าโอเคผมไม่มีนัดลูกค้าเลยโอเคเจอกันพี่มาคุยกันหน่อยอ่าก็เป็นนัดเจอนะครับพาตัวเองไปไปหาโอกาสเห็นไหมฮะโอกาสแรกของผมตอนเป็นครูเป็นเป็นเซลล์และโอกาสผมเองใช่ไหมฮะมาเปิดโอกาสตัวเองอีกก็คือเป็นเจ้าของบริษัทนะฮะตอนนี้ผมหาโอกาสกับตัวเองเพิ่มเติมนะฮะก็ไปเจอพี่มีสุขก็นั่งคุยกันคุยโปรเจกต์บาบาบากันนะฮะว่าโปรเจกต์นี้เป็นแบบนี้นะเอ่ออย่างนู้นอย่างนี้ผมก็เลยบอกพี่เขาไปคำหนึ่งบอกว่าจริงๆแล้วผมอ่ะเป็นคนคนหนึ่งจริงๆที่ถ้าผมไม่ได้เรียนรู้แล้วผมไม่รู้อะไรเลยอ่ะผมจะไม่ทำเป็นคนหนึ่งที่ไม่ทำเพราะว่าอย่ามาหลอกผมนะหลอกไม่ได้นะผมไม่ชอบขายตรงนะ เอ็ม เอ็ม ไม่เอานะนะแต่ผมเปิดใจกับโปรเจกต์นี้เพราะว่าผมมองเห็นโอกาสครับผมมองเห็นตลาดครับที่มันใหญ่ครับ เพราะว่าไทยของเรากับแอฟริกานะพี่เชื่อเชื่อเชื่อไหมเกษตรกรรมของเขาอ่ะมันเหมือนกันเลยดินก็เหมือนกันเอ่อพืชก็เหมือนกันก็ไม่มีเหตุผลใดที่ผมจะไม่จอยผมก็เลยถามโอเคพี่เล่าให้ผมฟังหน่อยเล่าให้ผมฟังหน่อยคืออะไรครับเล่าให้ผมฟังหน่อยพี่ก็เล่าโปรเจกต์มานะฮะก็โปรเจกต์เกี่ยวกับแอฟริกาว่าตอนนี้เราเปิดมาแล้วนะเอ่อสี่ branch แล้วนะโอเคก็มีไอคอมมีลาคอสอาบูจาคาโนเรียบร้อยแล้วนะเอ่อพี่เปิดที่ไอวอรี่โคสแล้วนะบริษัทเปิดนะวิสัยทัศน์ของพี่พี่เอ่อพี่นิตินะครับพี่เอ่อคุณนิตินะครับผมเรียกพี่และติดนะครับคุณนิติเป็นยังไงนะครับพี่ท่าน ซี อี โอ เป็นแบบไหนก็บอกผมบาบาบานู่นนี่นั่นแล้วบอกกำลังจะเปิดที่แคเมรูนนะเว้ยแบงค์เอิญมาดิแล้วแบงค์พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะก็ก็น่าจะแบบน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกโอ้โอเคก็ก็ลองดูก็ได้พี่ประมาณนั้นเพราะว่านี่ที่ผมหาข้อมูลใหม่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านคนนะฮะก็อยู่ในทวีปแอฟริกานะฮะถ้าแยกเป็นประเทศที่ผมบอกเมื่อกี้อันดับหนึ่งเป็นไนจีเรียนะครับพี่ๆประมาณสามร้อยกว่าล้านสามร้อยหกสิบล้านคนและเกษตรกรรมคืออาชีพหนึ่งในนั้นนะฮะที่เป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้เลยนะฮะโอเคผมเองก็เข้าเรียนรู้ครับพี่ นี่พาตัวเองเข้าไปเลยสปอนเซอร์ตัวเองไม่พอนะฮะพาตัวเองพี่ไปออฟฟิศวันไหนไหนบอกผมหน่อยอันนี้ครั้งแรกที่ผมไปออฟฟิศ แต่การไปออฟฟิศครั้งแรกของผมไม่ใช่ผมไม่ได้ไปคนเดียวพี่ความมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากวันนั้นที่ผมเจอพี่มีสุขวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาผมตัดสินใจสมัครเลยอีกสองวันคือวันที่ยี่สิบสี่ผมจำได้แล้ววันนั้นวันเดียวกัน เฮียเฮียนะฮะเฮียศักดิ์เนี่ยเขาบอกว่าแบงค์พี่คุยกับเองได้แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่จะเข้าออฟฟิศหน่อยวันนั้นวันเสาร์มียิง ad ผมบอกเฮ้ยมียิง ad ด้วยเฮียจริงดิมันคือยังไงวะเฮียเล่าให้ผมฟังด้วยอะไรเงี้ย เฮียก็คือไปอัปเดตมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาก็เลยมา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 เล่าให้ผมฟังว่ามันคืออะไรผมก็เลยมีเพจเปิดเพจตัวเองแล้วลองยิงตามตามที่เฮียสอนไปเลยพี่ ผมยิงไปที่แคมารูนก่อนเลยเพราะผมรู้สึกว่าเออไนจีเรียมีแล้วไอวอรี่โคสต์น่าจะมีเรียบร้อยแล้ว คนที่เป็นผู้นำเยอะแยะไปหมด ผมรู้เรื่องเอ่อ experience ของแต่ละคนเรียบร้อยแล้วที่พี่มีสุขบอกมิสเตอร์บูบาบาบาเล่ามาผมรู้หมด โอเคผมเออก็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 น่าจะเราน่าจะยิงไปแคมารูน ผมเลยยิงไปแคมารูนพี่ยิงแคมารูนก่อนเลยไม่รู้งูปลาปรากฏว่ามีอยู่คนหนึ่งชื่อเลิฟลินเลิฟลินเนี่ยทักมาหาผมบอกว่าเฮ้ย I want to join your business นะแบงค์เขาบอกว่าเออได้สิ แล้วเขาถามว่ามาจากประเทศไหนเราบอก I มา I come from Thailand นะ my business uh, the best head office in Thailand นะ แล้วก็บาบาบาคุยกับเขา speak เขาปรากฏว่าน้องสาวเขาครับพี่ น้องสาวเขาชื่อเออร์นี่ เป็นครูอยู่ประเทศไทยพี่ความมหัศจรรย์ของของธุรกิจนี้เกิดขึ้นมาก อาจจะดวงผมหรือเปล่าไม่รู้ หรือความตื่นเต้นของผมที่มัน surrounding พี่นึกออกไหมพี่ วันนั้นผมได้สองท่าน ท่านที่หนึ่งก็คือคนหัวโล้นๆที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะนั่นคือเอ่ออาอาบิโอเย่ เป็นคนที่อยู่ในประเทศไทยเหมือนกันที่เออร์นี่รู้จักแล้วนำพากันมาพร้อมกันเลย เออร์นี่เป็นครูฮะเป็นครูอยู่ที่พัทยาครูโรงเรียน คุยกัน พอมาเจอวันนั้นปุ๊บก็ได้คุยกันดูความตั้งใจของนางขวามือเห็นไหมพี่ ถ่ายรูปแบงค์ I want to take video ได้ไหมโอเค เอาเลย แล้วพูดไทยบ้างอังกฤษบ้าง อารมณ์ประมาณนั้นก็สนุกกันไปบาบาบาครับ ก็พอพอได้คุยได้เจรจากันก็เลยเปิดใจกันทั้งคู่ว่าโอ้โอเค ธุรกิจนี้มันดีนะนู่นนี่นั่นนะ คุยกันไปคุยกันมา ก็เริ่มเรียนรู้ครับพี่เรียนรู้ทั้งผมเออนี่อาบีโอเยแต่คุณอาบีโอเยเขามีธุรกิจในไทยเขาก็อาจจะไม่ได้ว่าง ผมก็ไม่เป็นไร ผมก็โอเคไม่ไม่มีปัญหาอะไร ก็เลยเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็ธุรกิจเป็นแบบไหนพาตัวเองไปเรียนรู้เข้าระบบบ้างเข้า center ที่ที่ทางทีมของผมมีเนาะก็เข้าไปเรียนรู้ เข้าไปจอยการพูด จี ที โอ ต่างๆบาบาผมเองโดนพี่มีสุขโยนไมค์มาตั้งแต่แรกๆเลยพี่ๆบอกว่าแบงค์พูดสิเฮ้ยพี่ผมพูดไม่เป็นเลยนะผมแล้วไม่ใช่พูดภาษาไทยนะพี่พูดภาษาอังกฤษโอ้โห เป็นไงพี่ <laughs> ช็อตไหมช็อตแหละแต่ผมก็อ่ะ the show must go on พี่ผมก็บาบาบาไล่เข้าไป ประมาณนั้นก็สนุกสนานพี่ก็เรียนรู้เรียนรู้พาตัวเองเข้าไป แล้วเขาเข้าออฟฟิศทุกๆวันนะทุกๆอาทิตย์เลยพี่เห็นไหมเห็นชุดเออร์นี่ไหมพี่เขาจะสีจัดจ้านกับผมนะนะเห็นไหมเขา <laughs> เห็นการเปลี่ยนแปลงของเออร์นี่ก็จะซื้อเอาสินค้ามาถ่ายรูปนู่นนี่นั่น และปรากฏว่ามันมีอยู่งานหนึ่งวันที่ยี่สิบธันวาใช่ไหมพี่ถ้าผมไม่ใช่ที่อาบูจา บ้านเขาว่าอยู่เบอร์เบอร์เบอร์หรือเบอร์ผมเรียกไม่ถูกบูบูเออร์อะไรสักอย่างเบอร์แล้วกันผมเรียกบัวแล้วกันบัวอ่ะบัวแล้วกันเขาก็พาคนอ่ะไปเข้า เออแล้วตื่นเต้นกันมาถ่ายรูปผมสร้างกลุ่ม WhatsApp กัน ตื่นเต้นบาบาบาปรากฏว่าเฮ้ยเข้าวันนั้นแปดคนแปดคนนั้นสมัครหมดเลยพี่ ตื่นเต้นกันมากเปิดคนนั้นสมัครกันหมดเลย ผมแบบโหก็ตื่นเต้นไปด้วยว่าเอ้ยได้ด้วยโหไปขนาดนั้นมันก็ตื่นเต้น ปรากฏว่า แปดคนนั้นเป็น silver ครับเออร์นี่เลยมีซ้ายสี่ขวาสี่โดยสิ้นเดือนก่อนสิ้นเดือนเออร์นี่เลย กลายเป็นซูเปอร์สตาร์เลยพี่พร้อมกับผมเลย ผมเองก็ของเออร์นี่ผมก็จะวางฝั่งหนึ่งแล้วทับตามภาษาแล้วอีกฝั่งก็ทำผมเองอยู่แล้วทำเสร็จผมก็เลยเป็นซูเปอร์สตาร์ในเดือนแรกพี่ๆคิดว่าสุดยอดนะพี่สุดยอดนะพี่ๆเดือนแรกของผมตอนแรกผมคิดว่าผมจะบอกบอกบอกพี่มิสุว่าเอ้ยพี่ผมจะผมจะเรียนรู้หนึ่งเดือนนะธันวาขอขอฉันเรียนรู้เลยฉันไม่ทำอะไรฉันนอนเรียนรู้เลยแต่สุดท้ายมันเรียนรู้ไม่ได้เลยพี่โค้ชยื่นไมค์บ้างทุบบ้างตีบ้างกระชากบ้าง <laughs> ใช่ไหมพี่มิสุ ผมคุยกับ แชทของผมเองเพราะว่าห่างเรา different time ก็คือ time zone เราห่างกันหกหกชั่วโมงใช่ไหมพี่ตีสามบ้านเราคือสามทุ่มบ้านเขาบางทีอ่ะเขาทักผมมาตีตีหนึ่งผมกำลังจะหลับแล้วโทรโทร WhatsApp เข้ามาเป็นพี่พี่จะตื่นมารับไหม ต้องตื่นนะพี่เพราะมันคือธุรกิจถูกว่าพี่ผมก็เลยตื่นผมจะอย่างเงี้ยตาผมโหล <laughs> ช่วงแรก แบบโหลทุกวันนี้ก็ยังโหลนะพี่ยังยิง ad อยู่ครับยังยังปกติเลยก็ก็ก็ทำไปนะฮะก็ตอนนี้ตอนนี้ใต้องค์กรของของเออร์นี่แล้วก็ผมเองในเดือนนี้นะปัจจุบันนะครับมีห้าซูเปอร์สตาร์แล้ว ห้าซูเปอร์สตาร์แล้วพี่ในเดือนนี้ยังไม่จบเดือนเลยมีคนแบบตื่นเต้นมากๆแล้วเขาแบบโอ้อยาก welcome แบงค์อยากให้แบงค์ไปแคมารูนมากๆเลยพี่ผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเองเป็นตำแหน่งแล้วเองค่อยมาเที่ยวบ้านข้าวันที่ยี่สิบ June ผมบอกงี้เขาโปรโมทไปเลยวันเอ่อฮีโร่นะพี่เนาะเออแล้วก็หามรุ่งหามค่ำพี่ทำทุกวันพูดทุกวันพูดทุกวัน speak ทุกวันจนมันชินจนมันรู้สึกว่าเออผมก็เริ่มลงตัวแล้วพี่ก็เลย เต็มที่กับมันพี่ ก็นะครับก็เนี่ยประมาณนี้นะฮะสุดท้ายเลยกันจริงๆแล้วเนี่ยผมมีคำคำหนึ่งเลยพี่นี่ชัดชัดเจนเลยคำนี้เป็นคำที่นักลงทุนผมเนี่ยที่ผมทุกวันนี้ผม ใช้มาโดยตลอดเลยนะพี่คำนี้เป็นภาษาอังกฤษนักลงทุนเขาบอกว่าแบงก์เองอ่ะเก่งมากเก่งมันนะผมก็ยังบอกว่าตัวเองก็ไม่เก่งพี่ผมก็ยังไม่น้ำเต็มแก้วนะพี่แต่เขาบอกว่าเออคนเก่งบางคนนะเว้ยแบงก์เองจำคำพี่ไว้นะนักลงทุนที่ซื้อคอนโดผมไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านละทุกวันนี้ก็ยังซื้อผมอยู่เลยเดือนละห้องบ้างสองห้องบ้างถ้ามีดีก็ซื้อกับผมตลอดเลย คนเดียวนะห้าสิบกว่าล้านแล้วพี่ก็เลยแบบเออเขาบอกว่าเอ่อความสามารถของเองนะถ้าเองไม่ได้รับโอกาสดีๆนะเว้ยเองจะ ถือว่าแม่งไม่มีความหมายเลยโหคำนี้โคตรจึกเลยพี่ผมใช้มาโดยตลอดเลยมันผมเลยแปลภาษาอังกฤษให้พวกพี่ด้วยเผื่อว่าพี่เออนำไปพูดอะไรแต่จริงๆคำพวกนี้มันมีอยู่ในเน็ตด้วยนะผมเลย search ดู ability without opportunity is nothing นะพี่ง่ายๆเลยพูดคำภาษาชาวบ้านเลยคือความสามารถที่ปราศจากโอกาสจริงไหมพี่พี่มันไม่มีความหมายนะเพราะฉะนั้นถ้าพี่ดูไทม์ไลน์ของที่ผมเล่าให้พี่ๆฟังเนี่ยผมพาตัวเองให้มาหาโอกาสตลอดเวลาเลยเห็นในรูปพี่นี่ก็คือเห็นไหมครอบครัวนี้อันนี้คือทีมทีมผมทั้งนั้นเลยที่สปอนเซอร์ใหม่ล่าสุดที่มาล่าสุดที่เมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมพี่แล้วก็จะเห็นประมาณนี้ก็ครอบครัวอุ่นนะฮะก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตั้งใจฟังผมนะฮะก็พยายามส่ง energy ให้กับพวกพี่ๆทุกๆท่านนะครับก็หวังว่านะครับเดี๋ยวถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้ให้กับน้องแบงค์นะฮะพี่ๆแล้วก็ขอให้ทุกคนโฟกัสเป้าหมายให้เต็มที่แล้วก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆและสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ